สวัสดีครับพบกับสุรุข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ 38 ยังแจ๋วนุศราเตรียม comeback ลุยลีกวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกา ลีกวอลเลย์บอลอาชีพของสหรัฐอเมริกาประกาศดึงตัวซาร่านุศราต้อมคำตำนานมือเซตทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไปร่วมแข่งขันอีกครั้งหลังจากเคยไปโชว์ฝีมือมาแล้วเมื่อปี 2022 นะครับ Athlete Unlimited นะครับลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพในสหรัฐอเมริกาประกาศผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการว่าซาร่านุศราต้อมคำอดีตเซตเตอร์ทีมลูกยางทีมชาติไทยในวัย 38 ปีจะร่วมลงการแข่งขันใน Athlete Unlimited ฤดูกาลใหม่ซึ่งจะแข่งขันที่อาริโซนาระหว่างที่ 6 ตุลาคมถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2023 ตอนนี้นุศราครับเคยถูกดึงตัวไปแข่งขันใน Athlete Unlimited มาแล้วนะครับเมื่อปี 2022 และเป็นนักวอลเลย์บอลไทยเพียงคนเดียวที่เคยไปโชว์ฝีมือในลีกลูกยางรายการนี้สำหรับลีกวอลเลย์บอลหญิง Athlete Unlimited นะครับจะรวมเอานักวอลเลย์บอลหญิงฝีมือที่สุดยอดของโลกจากหลายชาติทั่วโลกเข้าไปร่วมแข่งขันโดยผู้เล่นจะไม่ลงเล่นให้กับเฉพาะทีมใดทีมหนึ่งแต่จะสลับสับเปลี่ยนทีมไปในแต่ละสัปดาห์ ขณะเดียวกันตำแหน่งแชมป์ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ในแบบทีมแต่เป็นแชมป์เฉพาะบุคคลซึ่งจะพิจารณาจากผลงานการเล่นแต่ละนัดซึ่งวอลเลย์บอลรายการนี้จะจัดแข่งขันกันแล้วถึง2ครั้งโดยครั้งแรกปี 2021 แชมป์เป็นของจาแดนลาสันดาวตบสาวชาวอเมริกันต่อมาปี 2022 แชมป์คือ เบธเนียเดลาครูซจากโดมินิกันซึ่งในปีดังกล่าวนุศราได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยและทำงานยอดเยี่ยมจบอันดับที่ 5 จากนักวอลเลย์บอลทั้งหมด 44 คนนะครับ เปิดตัวเลขเงินรางวัลวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ได้รับจากการแข่งขัน VNL 2023 แพ้เยอะก็ยังรับทรัพย์อื้อนะครับสาวไทยเกินเงินรางวัลเท่าไหร่ เปิดตัวเลขเงินรางวัลที่ทางทัพดาวตบลูกยางสาวไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราได้รับจากการแข่งขัน VNL 2023 โดยสาวไทยได้เงินรางวัลกี่บาท อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าณตอนนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกหรือ VNL 2023 ได้สิ้นสุดลงไปแล้วซึ่งแชมป์ในปีนี้ก็ตกเป็นของทีมชาติตุรกีและเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกของพวกเขาด้วยหลังจากที่เอาชนะทีมชาติจีนไปอย่างสนุกสุดมัน 3-1 เซตหลังจากการแข่งขันเป็นธรรมดาที่เรามักจะพูดถึงเงินรางวัลในแต่ละทีมที่ได้รับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะขอเน้นไปที่ทัพดาวตกลูกยางสาวไทยว่าพวกเธอได้รับเงินรางวัลจากการแข่งขันในปีนี้รวมแล้วทั้งสิ้นกี่บาทข้อมูลนี้อ้างอิงจากทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB นะครับระบุว่าเงินรางวัลจากการแข่งขันรายการนี้จะเท่ากันทั้งในประเภทชายและประเภทหญิงนะครับเพื่อความเท่าเทียมกันทางด้านเพศ โดยตัวเลขเงินรางวัลนั้นทีมชนะจะได้เงิน 9,500 ดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็ราว 326,705 บาทต่อชัยชนะต่อ 1 เกมขณะที่ทีมแพ้จะได้รับเงินรางวัล 4,250 ดอลลาร์สหรัฐหรือตกที่เป็นเงินบาทไทยก็ 146,157.5 บาทต่อ 1 เกม สรุปแล้วนะครับหลังจากการแข่งวอลเลย์บอล VNL 2003 ทัพดาวตบสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งทำผลงานในแมตช์นี้ด้วยการคว้าอันดับที่ 14 ของตารางคะแนน จากแข่งขันทั้งหมด 12 เกมชนะ 2 แพ้ 10 เท่ากับว่ากวาดเงินรางวัลไปได้ทั้งสิ้น 61,500 ดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ 2,114,985 บาทนั่นเองนะจ๊ะ มีเซอร์ไพรส์สรุปอันดับโลกล่าสุดหลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สนามไฟนอลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาณสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าทีมชาติตุรกีโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่ตบเอาชนะทีมชาติจีนยักษ์ใหญ่เบอร์ 1 ของทวีปเอเชียไปได้ 3-1 เซตนะครับโดยทีมชาติตุรกีประกาศคว้าแชมป์ VNL 2023 มาครอบครองได้สำเร็จฉะนั้นส่งผลให้ทีมชาติตุรกีเซอร์ไพรส์อย่างมากอันดับพุ่งแซงขึ้นมารั้งอันดับที่ 1 ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสรุปอันดับโลกล่าสุดจากการแข่งขัน VNL 2023 มีดังนี้อันดับที่ 1 ทีมชาติตุรกี 365.64 คะแนนอันดับที่ 2 สหรัฐอเมริกา 358.45 คะแนนอันดับที่ 3 อิตาลี 354.41 คะแนนอันดับที่ 4 บราซิล 346.21 คะแนนอันดับที่ 5 เซอร์เบีย 345.74 คะแนนอันดับที่ 6 จีน 345.20 คะแนนอันดับที่ 7 โปแลนด์ 315.30 คะแนนอันดับที่ 8 ญี่ปุ่น 304.27 คะแนนอันดับที่ 9 โดมินิกัน 269.41 คะแนนอันดับที่ 10 เนเธอร์แลนด์ 258.44 คะแนน ส่วนดาวตบทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรารั้งอันดับที่ 15 ของโลกโดยมี 176.97 คะแนนโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีลุ้นอันดับโลกที่เป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 ครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ สุดทึ่งโค้ชปาร์คใช้เวลาแค่ 4 เดือนพาวอลเลย์บอลชายไทยผงาดคว้าแชมป์ชาเลนจ์คัพ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเข้ามาชื่นชมดาวตบทีมชายไทยของเราและโค้ชปาร์คกีวอนกุนซือชาวเกาหลีใต้เป็นจำนวนมากหลังเริ่มเข้ามาช่วยทีมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 และใช้เวลาเพียงแค่ 4 เดือนพาวอลเลย์บอลทีมชายผงาดคว้าแชมป์ชาเลนจ์คัพ 2023 ครั้งแรกในประวัติศาสตร์และนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วน เริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่ 1 จากทีมที่ไม่ได้เหรียญซีเกมแต่ไม่ได้แชมป์ AVC ได้ไปเล่น Challenge Cup อีกนิดเดียวก็จะได้ขึ้นไปเล่น VNL แล้วพัฒนาขึ้นเร็วมากเก่งมาก คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณโค้ชปาร์คกีวอนมากๆนะที่มาพัฒนาวงการวอลเลย์บอลชายไทย คอมเมนต์ต่อไป อีกคนที่จะไม่ขอบคุณไม่ได้ก็คือโค้ชกีวอนมาคุมทีมไทยแข่งแค่ 2 รายการแต่พาทีมชายประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่รายการที่ 2 โค้ชโคตรเก่งดึงศักยภาพนักกีฬาของเราออกมาได้ดีมากๆขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ต่อมายกเครดิตให้กับทุกคนเลยค่ะช่วยพัฒนาและยกระดับทีมได้ดีมากๆขอชื่นชมโค้ชปาร์คและเวลาที่คุมทีมไม่นานเลยแต่พาทีมคว้าแชมป์ได้แล้วเก่งมากค่ะนักกีฬาก็เก่งโค้ชก็เก่งพากันไปได้ไกลจริงๆไม่เอาหรอกแชมป์ซีเกม มาเพื่อทุบเอาชนะ AVC ค่ะ รายการระดับเอเชียแล้วเจอกันคัด VNL เก่งมากทุกคน นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 18 กรกฎาคม
1, 2, 3, 4.